เจ้าคุณสวีเดน พระวิเทศบุญญาภรณ์ ด็อกเตอร์ เจ้าวาดวัดพุทธาราม ประเทศสวีเดน ขอเชิญรวมประชุมสันติภาพโลกที่สวีเดนและทัศนศึกษา 3 ประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลก สวีเดน ฟินแลนด์ และเดนมาร์ก ระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 พฤษภาคม 2568 กำหนดการงานฉลอง 200 ปีสันติภาพและการมอบรางวัลสันติภาพโลก วันเสาร์ที่ 24 พฤษภาคม 2568 เวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ณ อาคารสต็อกโฮล์มซิตี้แมนชั่น เปิดประตูและพิธีต้อนรับ การแสดงดนตรีต้อนรับและสงบนิ่ง เพื่อระลึกถึงสันติภาพ การประชุมเรื่องการส่งเสริมสันติภาพและการแก้ไขความขัดแย้ง การหารือกลุ่มเกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยประนีประนอม การแสดงดนตรีและการแลกเปลี่ยนความเห็น วันอาทิตย์ที่ 25 พฤษภาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีถึง 14 นาฬิกา ณ อาคารสต็อกโฮล์มคอนเสิร์ตฮอลล์ การสัมมนากระบวนการ 3 ขั้นสู่การสร้างสันติภาพ หัวข้อการสัมมนาประกอบด้วย การตีความสันติภาพ สาเหตุแห่งความขัดแย้ง สันติภาพทางวัฒนธรรม หัวข้อการสัมมนาประกอบด้วยการตีความสันติภาพ สาเหตุแห่งความขัดแย้ง สันติภาพทางวัฒนธรรม ความสงบภายในและการฝึกสมาธิ เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีถึง 17 นาฬิกา พิธีมอบรางวัลสันติภาพโลก การแสดงดนตรีและวิดีทัศน์นำเสนอ กล่าวต้อนรับและกล่าวสันติปฏิสันถาน การแสดงทางวัฒนธรรมและการกล่าวปาฐกถาเกี่ยวกับสันติภาพโลก พิธีมอบรางวัลและเกียรติบัตร การแสดงความยินดีและปัจฉิมกถา วันจันทร์ที่ 26 พฤษภาคม 2568 ล่องเรือไปยังกรุงเฮลซิงกิประเทศฟินแลนด์ วันอังคารที่ 27 พฤษภาคม 2568 เที่ยวชมสถานที่กรุงเฮลซิงกิและการประชุมบนเรือ การสนทนาแบบเปิดและการถอดบทเรียน วันพุธที่ 28 พฤษภาคม 2568 เดินทางกลับ อันหนึ่ง ผู้ถือพาสปอร์ตสีน้ำเงินและพระธรรมทูตลด 50% 120,000 บาท เหลือ 60,000 บาท พร้อมประกันเดินทางวงเงิน 1 ล้านบาท ติดต่อท่านเจ้าคุณสวีเดน ด่วนไลน์ World Peace 2020 WhatsApp หรือโทรศัพท์ 467 382 68999 ครับ